Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ปังข้ามปีมาถึงพรีเซนเตอร์
ครับ
Smooth E เลยค่ะ เป็นไงบ้างกับงานวันนี้
เย้ ก็วันนี้หลังจากที่ปีใหม่นะคะ ก็เป็นงานแรกของพวกเรา
อ่า
ใช่ แล้วก็เป็น เป็นงาน หมายถึงเราไม่ได้ออกงานที่แบบนี้นานแล้วเนาะ
ใช
แบบเจ่อคนเยอะ ๆ อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกที่ ตอนแรกที่ขึ้นเวทีไปก็เขิน ๆ
อ่าฮะ
ใช่
ครับ ก็รู้สึกดีใจ แล้วก็ขอบคุณ Smooth E ที่ชวนมาเจอ
อืม
เจอหน้าเจอตาแฟนๆใช่ค่ะ
ใช่ คิดถึง
ใช่ คิดถึงแฟน ๆ แล้วก็รู้สึกดีใจด้วย
อืม
ที่ ที่ เรียกว่าอะไรนะ เรียกว่า เอ่อ เป็นสิ่งที่ดีข้ามปี
สำหรับหลิงออม
เป็นสิ่งดีๆเข้ามาข้ามปีเลย
จริงๆแล้วหลิงเป็นแฟน Smooth E อยู่แล้วใช้อยู่แล้วใช้อยู่แล้วจริงๆใช่ไหม
ใช้ ใช้อยู่แล้วจริง ๆ ค่ะตั้งแต่โฟมล้างหน้าที่ไม่มี
อืม
โฟมที่
อ่าฮะ
ที่ที่ตอนแรกไม่ ไม่เข้าใจ เพราะว่าใช้มา ใช้แบบมีฟองมาโดยตลอด แล้วพอแบบได้ใช้ก็รู้สึกว่า
อืม
จริง ๆ พอใช้ไปสักพักอาจจะรู้สึกว่า แม้ แม้ว่ามันจะดูแบบอ่อนโยน แต่ว่า
อืม
มันก็ไม่ได้ทำให้มันสิวขึ้นน่ะค่ะ
อ่าฮะ
ใช่ ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ ใช้คู่กัน ใช่ค่ะประทับใจ
จากวันนู้นถึงวันนี้การเปลี่ยนแปลงของ Smooth E เป็นไงบ้างสำหรับเราการพัฒนาของเขาผลิตภัณฑ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ เอ่อ เขาพยายามพัฒนาให้ ให้ใช้ง่ายขึ้นทุกอย่างรวมกัน
อืม
ได้ประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ให้ ให้ทุกคนใช้ง่ายขึ้น
ก็คือรวบรัดมากขึ้นน่ะค่ะ มีสามขั้นตอนเนาะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ เอ่อ ล้างนะคะ แล้วก็บำรุง แล้วก็
อา
อืมบอกความ
ปกป้อง ใช่ เขาก็พยายามรวบรัดทุกอย่างเข้ามาในแบบ อ่า
อย่างขอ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 งหลิงเองเป็นตัวทำความสะอาดเนาะมี cleansing กับโฟมล้างหน้า
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ อย่างหลิงเองก็จะเป็นตัว Smooth E Baby Face Foam นะคะ กับ อ่า Cleansing Oil ค่ะ
อ่า
ก็พัฒนาจนถึงเราได้เป็น Brand Ambassador ของ Smooth E แล้ว
เออ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จากการใช้งานจริง
จากการใช้งานจริง ๆ
ใช่ น่าทึ่งมากเนาะ เป็นแบรนด์ที่เราเห็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แล้ววันนี้เราก็ได้เป็น
ๆเออ
Ambassador ใช่ ดีใจมาก ๆ ค่ะ
อย่างของออมก็มีครีมกันแดดกับเซรั่มเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออเป็นไงบ้างสองตัวนี้ออม
เอ่อ จริง ๆ ก่อนหน้าเนี้ยเราใช้ Smooth E แต่อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้พอเรา เราได้มาเป็น Brand Ambassador เราก็ได้ลองใช้จริง ๆ
อืม
ก็คือตั้งแต่ที่เขาติดต่อมาเราก็ได้ของมา ใช่เปล่าแล้วเราก็ได้
อ่าฮะ
<chuckles> แล้วเราก็ได้ใช้เลยจริง ๆก็รู้สึกว่ามันมีประสิทธิภาพจริง
อ่าฮะ
ๆ เห็นผลจริงๆค่ะก็ดีใจที่ได้ทำงานกับแบรนด์ที่เราใช้อยู่จริง
อืม อืม
ๆด้วย
อืม
อืม
คุณบอกว่ามันซึมซาบเร็วมาก
เร็ว นี่หนูยังไม่ได้ล้างมือ คือมันหายไปกับผิวเลยดีกว่าใช่
อ่า อ่าฮะ อืมทีนี้ของตัวนี้มันมีคุณลักษณะยังไงในการปกป้องผิว
จริงๆตัวบำรุงอะค่ะ มีทั้งหมด สี่ สูตร แล้วก็กันแดดมีทั้งหมด สาม สูตร แล้วก็กันแดดมีส่วนผสมของ Astaxanthin ทำแบบ
อืม
เอ่อ ลดเลือนริ้ว เอ่อ ลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ต้านผิวแก่ ใช่ เขาจะใช้สโลแกนว่า ล็อกหน้าเด็ก
น่า อ่า
อืม ก็อยากให้ทุกคนลองไปดูกันนะคะ แต่ละผลิตภัณฑ์ก็น่าสนใจ ถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ แล้วก็ น่าใช้อะไรอย่างเงี้ยน่าลอง
น่าสนใจ
เห็นเขาบอกใช้วิใช้เวลาในการวิจัยพัฒนามานานพอสมควรเหมือนกันสองอา
นานค่ะนานใช่แล้วก็ที่สำคัญออมเชื่อว่าเชื่อมั่นใน Smooth E ด้วยว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบมันอ่อนโยนต่อผิวใช่เหมาะกับหลายๆคน
อืม มันเป็นสกินแคร์เนอะ
ใช่
มันมันเป็นเวชสำอาง
สกินแคร์เวชสำอางเวชเวชสำอาง
ที่จริง อ่า
เออเวส
ออมการันตีนะว่ามันไม่เหนอะหนะแน่
ใช่
ไม่เหนอะหนะค่ะไม่เหนอะหนะจริงๆค่ะ
การันตีว่าดีจริงค่ะ
การันตีค่ะ
อ่ะโอเคงั้นฝากหน่อยครับผลิตภัณฑ์ดีๆของ Smooth E
ค่ะก็ขอทุกคนนะคะฝาก Smooth E ด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ได้เข้ามาเป็นแบรนด์ M น้องใหม่ของของ Smooth E ค่ะก็ใช้จริงแล้วก็รู้สึกว่ามีประสิทธิภาพจริงนะคะ
Smooth E ค่ะ
Smooth E
อืม
ห่วงใยทุกคน <laughs> สโลแกนดี
สโลแกนใหม่เหรอ
สโลแกนใหม่
ใช่จริง
ที่เราตั้งให้
ใช่ เราเป็นแบรนด์เราเป็น
ใช่ครับ
brand am เราก็เลยตั้งสโลแกนใหม่ให้ Smooth E เลย
อ่า ห่วงใย ภาพผิวของทุกคน
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะหลิงออม X กับ Smooth E ค่ะดีใจมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆ ที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์คุณภาพแบบนี้ค่ะ ก็หวังว่า Smooth E แล้วก็คนไทยจะอยู่ด้วยกันเป็นนานๆค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะหลิงกับออมต่อกันนิดนึง
ครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้มีโอกาสได้พักผ่อนบ้างไหมลูก
ก็ได้พักผ่อนวันปีใหม่แหละค่ะใช่
อืม ช่วงปีใหม่เป็นไงบ้างกับหลังจากเข้างานเขาดาวน์ข้ามคืนกันมานั้นแล้วมีโอกาสได้พักผ่อนยังไงไปเที่ยวไหนอะไรยังไงกัน
ก็ก็มีโอกาสได้พักผ่อนกลับบ้านคือหลีก็กลับบ้าน
อืม
ครับ
อืม
ก็ ดีใจที่ที่ได้พักบ้างเพราะว่าเพราะว่าเราทำงานมาทั้งปีแล้วก็รู้สึกว่าได้กลับไปชาร์จพลังกลับมาเพื่อเตรียมที่จะกลับงาน
อืม อืม อืม
ใช่ครับ
อืม อืม
การกลับบ้านครั้งนี้เป็นไงบ้าง moment มันเปลี่ยนไปไหมครับ
อากาศดีมากจะบอกว่าที่อีสาน เย็นมาก
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ ก็ยังเหมือนเดิมอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะใช่พอเราพอเราได้กลับบ้านก็รู้สึกว่า
อืม
slow life มากขึ้น
อืม
ใช่
อย่างครอบครัวครอบครัวเขาว่าไงบ้างให้กำลังใจเรายังไงในการทำงานเพราะรู้สึกเราปีตลอดปีที่ผ่านมาทำงานหนักมากเลยนะ
ดี ใช่
หลิง
เขาก็เขาก็ดีใจเพราะว่าเขาจริงๆเขาเขาก็คอยเอ่อคอยติดตามอยู่ห่างๆเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเนาะครอบครัวไม่ได้อยู่ในกรุงเทพก็เลยแบบ
อืม
เหมือนพอเห็นเราเราเอ่อทำงาน
อืม
แล้วก็ดูแลครอบครัวได้เขาก็ดีใจประประทับใจ
อะฮะ อะฮะ
แต่มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนมันก็คือคนในบ้านนี่แหละก็
เออ เออ
เหมือนเดิม
เขาเป็นเขาเป็นห่วงอะไรเราเปล่าเขาเป็นห่วงอะไรเราเปล่าเรื่องสุขภาพ
อบอุ่นเหมือนเดิม ก็ห่วงเรื่อยๆสุขภาพไม่ห่วงหรอกน้องคือเขารู้อยู่แล้วว่าเราชอบกินออกกำลังกายด้วยกินด้วยช่วงไหนหน้าบวมหน่อยก็โทรมาบอกว่าหยุดกินได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ อืม อะฮะ
ใช่แต่ว่าเอ่อส่วนมากเป็นห่วงก็เรื่องงานน่ะค่ะที่ที่ที่เราอาจจะแบบไม่ไม่ได้เข้าใจ culture ไทยเยอะขนาดนั้นก็คอยถ้าอะไรที่เราพูดไปไม่เหมาะสมหรือว่าอะไรที่ที่เราเอ่อพลาดไปก็โทรมาเตือนกัน
อืม อะฮะ
ใช่ค่ะ
ทุกวันทุกวันนี้หลิงก็พยายามเรียนรู้เรื่อง culture ของไทย่อยู่ตลอดเวลา
ใช ใช่ เพราะว่ารู้สึกว่า culture ไทยเป็นอะไรที่ Amazing แล้วก็เป็นอะไรที่ลึกมาก แล้วสามารถไปได้หลายทาง
อ่า
ใช่
ออมเป็นที่ปรึกษาที่ดีไหมฮะเรื่อง culture ไทย
ใช่ นางเป็นชีเสิร์ฟที่ดี
ชีเสิร์ฟ
เป็นชีเสิร์ฟที่ดี
เหยินเหยิน
เอาปะ
ครับใช่
คือแต่ละเรื่องเนี่ยวันๆเราสอนกันเรื่องอะไรกันเนี่ย
จอจอคำใหม่ๆชีเสิร์ฟอะไรอย่างนี้เหรอ
อะไรใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ ชอบชอบครับ
อ่ะและอ่าฝั่งออมเป็นไงบ้าง
ปีใหม่เหรอคะหยุดพักผ่อนค่ะเข้าโรงพยาบาลไปทีหนึ่งก็ถือว่า
อ่าปีใหม่บ้าง ฮะ
อ๋อ
ฟาด
โอ้
เออใช่ใช่
เคราะห์
เกิดอะไรขึ้นต้องเข้าโรงพยาบาล
ใช่ก่อนก่อนก่อนเข้าดาว
คือออมมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอยู่แล้วแต่ว่าไปตรวจมาไปส่องกล้องมาก็ไม่มีแผลอะไรก็เลยคิดว่าน่าจะเกิดจากแบบร่างกายทำงานอะไรอย่างเงี้ยบางทีบางทีสมองเราไม่ได้เครียดแต่ร่างกายเราเครียดเองอะไรอย่างเงี้ยน้ำกรดมันก็ออกมาเยอะก็เจ็บท้องเข้าโรงพยาบาลไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนปีใหม่แล้วก็เออหลังจากนั้นก็พักผ่อนอยู่บ้านนะคะก็ถือว่าเราได้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนได้
เออ เออ อืม
recharge ตัวเองก่อนที่จะแบบลุยต่อไปในปีนี้แล้วก็
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนเตือนสติเราให้เราดูแลสุขภาพตัวเองมากกว่านี้
อืมอืม
อืมจากจากที่เดิมก็ดูแลแต่ดูแลแหละแต่ว่าก็ดูแลเพิ่มขึ้นอีก
อืม มีโอกาสให้ของขวัญอะไรกับตัวเองบ้างไหมทั้งสองคนสำหรับการทำงานหนักในช่วงตลอดปีที่ผ่านมา
มีไหมก็จริงๆก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษสำหรับออมนะใช่ไม่ได้มีของขวัญ
อืม
พิเศษอะไรให้ตัวเอง
ดีไหม
ส่วนเราจริงๆเราก็พูดเวลาตั้งใจเก็บเก็บเงินก้อนหนึ่งเพื่อซื้อบ้าน
อ่าใช่
ใช่ก็ก็ยังคง คงตั้งใจเพื่อเพื่อถึงเป้าหมายนี้อยู่ใช่ครับ
อืม
นะ
ตอนนี้มันน่าจะได้เลยไหม
ได้แล้วเหรอ
เออได้แล้ว
ทำไมไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
<laughs> เราเราเราคิดไหมว่าจะตั้งเป้าไว้ที่ขนาดไหนถึงจะได้ตามซื้อบ้าง
ยัง ยังไม่ไม่รู้ไม่รู้เลยสักสักห้าร้อยล้านอะไร
โอ้โห
สาธุ
สาธุ
แล้วแล้วมีอะไรให้กันไหมคะ
อ่ะ อ่า
อะไรนะคะ
มีอะไรให้กันไหมของขวัญปีใหม่ให้กันไหมสองสองคน
เอ๊ะเมื่อวานมีจับฉลากอุ๊ยบอก
เออ
ใช่
ไม่ได้
จับฉลากเหรอ
เมื่อวาน
บอกไม่ได้
เออ
บอกแหละบอกได้เพราะว่าเขาเขาเขาบอกกันแล้ว
แต่มีลา เอาเหรอขอโทษไม่ได้เติมเลท
เมื่อวาน
โทษทีไม่รู้
เมื่อวานมีจับฉลากค่ะใช่เมื่อวาน
ใช
อื่ม
มีจับฉลากแล้วก็ ก็มีของขวัญของขวัญแลกกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า แม้แต่อย่างอย่างมีอาจจะมีของขวัญที่เออออมอยากจะซื้อให้หลิงเป็นพิเศษหรือหลิงอยากจะซื้อให้ออมเป็นพิเศษหรือว่าอะไรเงี้ยมีให้กันไหมปกติ
ใช่ พิเศษเหรอ มีไหม
จริงๆพี่หลิงหลิงอยู่เมาส์กับออมทุกวันก็พิเศษแล้วค่ะ
อืม
อยู่เมาส์อยู่เมาส์
ยังไงคะ เจอเจอคนนี้ก็มี
ไม่ก็ก็คือปกติน้องก็คือเป็นคนที่พูดไงแต่เราเป็นคนที่ฟังก็เห็นภาพนั้นเฉยๆก็เลยยิ้มไม่มีอะไร
อ่า เออ
เห็นภาพว่าออมพูดเจแจ
เลย
เจอเออ
วแล้วเขาก็นั่งฟัง
ใช
เออ
ดีมากเลยน้องออมอย่างเงี้ย
่ ใช่แต่แต่จริงๆอ่ะคือคือคือหลิงก็เห็นน้องออมเขาเขาแบบได้ได้ยึดทุกอย่างแล้วก็คือจริงๆมันก็ไม่ได้ต้องต้องการอะไรมากหรอกสำหรับสำหรับหลิงนะหลิงมีความรู้สึกว่าเอ่อสิ่งที่เขาต้องการอาจจะต้องการคนที่แบบคอย
อืม
support อยู่ข้างๆหรือเปล่าก็คือเรานั่นแหละหรือเปล่า
เออ
<laughs>
<chuckles>
อ้าวก็ชัวร์สิทำงานอยู่ด้วยกันทุกวันนะเจ๊
นั่นแหละนั่นแหละใช่
ทำงานด้วยกันทุกวันยังยังมันยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้กันไหมเพื่อให้รู้ใจกันหรือว่าอะไรอย่าง
เรื่อย
เรื่อยๆค่ะ
อืม
ๆใช
เรื่อยๆก็
่
บางครั้งเราคิดว่าเรารู้จักเขาดีแล้วแต่เราก็รู้จักเขาได้ดีกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยกับการที่คนทำงานอยู่ด้วยกันนะเนาะ
อีกเออฮะ เออ
อืมก็ใช่ใช่คือขนาดขนาดคนในบ้านหรือว่าเพื่อนยังเรียนรู้กันไปได้เรื่อยๆก็เราก็เช่นกันเวลาทำงานเราเจออะไรใหม่ๆเราก็เรียนรู้ไปไปด้วยกัน
อ่า เออ มีอะไรมีอะไรที่รู้สึกว่าอุ้ยไม่คิดว่าเขาจะได้เบอร์นี้บ้างไหมเจออาเหตุอะไรการทำ
เบอร์นี้เหรอ
เออว่าเอ้ยไม่ได้ไม่ไม่น่าไม่คิดไม่ถึงเลยว่าจะทำได้ถึงเบอร์นี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
มีไหมนะ
มี
ไม่มีนะ
มีเหรอ
ไม่มีอะไรน้องคิด
อ๋ออ๋อไม่มีอะไรที่เห็นเห็นเออ
น้องน้องน้องเคยเห็นพี่หลิงแบบ energy เยอะๆมากๆแล้วก็ไม่คิดว่าพี่หลิงจะทำได้แบบ energy เยอะ
เออ เออ ใช่
อาจจะเป็นเพราะหลิงง่วงมาก
ๆใช
เอ่อเวลาหลิงง่วงมาก energy มันก็จะ
แล้วก็
boost ขึ้นมาหน่อย
อ๋อเหรอ
ส่วนน้องออมเหรอน้องออมก็
อืม
ก็ดีเหมือนเดิมอ่ะคือน้องออมคือหลิงรู้สึกว่าน้องออมทำได้ทุกอย่างอ่ะ
อ่า อ่า
เพราะว่าเขาแบบเหมือน born to be อะไร
บอดูวี
born to be ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่คิดว่าทำได้อ๋อมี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 
มีอ่ะ
มันจะมีไอ้ fan meet ครั้งหนึ่งที่น้องออมร้องเพลงจีนอ่ะซึ่งหลิงรู้สึกว่า
อ่า
อะไรเป็นอะไรที่แบบยากมากก็เลยเออเออน้องน้องทำได้
เออ เออคิดไม่ถึงว่าเขาจะได้เบอร์นี้
ใช่เพราะว่ามันยากมากจริงๆสำสำหรับคนที่ไม่ไม่เก่งภาษาอะไรอย่างเงี้ยร้องเพลงเอ่ออีกอีกประเทศหนึ่งเขาเรียกว่า
เออ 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 ไป
ใช่ภาษาอื่น
อะไร ภาษาอื่นก็เป็นอะไรที่ยากแล้วก็ทำให้หลิงรู้สึกประทับใจมาก
มีคุณมีคุณขอให้ชี้แจงเรื่องพรบห้ามเด้งบนเวทีเมื่อกี้คืออะไรคะ
พรบห้ามเด้งเปล่าพี่หลิงเขากลัวเราโป๊แหละแล้ววันนั้นน่ะเราใส่สั้นมากใช่ไหมคะบนงานเขา
อ๋อ เออ
ๆใช
ดาวแล้ว
่
เออ
แล้วหนูก็เด้งตูดนั่นแหละแล้วพี่หลิงก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งเด้งคือเขาไม่ได้บอกว่า
เออ
no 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 แต่จริงๆตอนนั้นเขาไม่ได้อธิบายเหตุผลว่าทำไมห้ามเด้งหนูก็เลยแบบอ่ะไม่เด้งก็ไม่เด้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้ว
เออ เออฮะ
ตอนที่หลิงถามว่าน่ะจริงๆก่อนด้านนี้จะชี้แจงว่าน้อง
เขาบอกให้ทำแค่นี้
อ่า
ออมจะเต้นท่าอะไรหลิงอืมไม่ไม่เต้นแล้วพอบอกว่าไม่เต้นอะตอนแรกหลิงก็โอเคแหละสบายใจ
<laughs> เขาเรียกว่า
เออ
<laughs> พอดนตรีเริ่มเท่านั้นแหละ
เอาละเอาละเอาละถ้าเออ
ท่ามาแล้ว หลิงก็เลยแบบ no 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 เราเป็น
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมเขาเรียกว่าบิดบิด
คือกระโปรงมันสั้นคืออะไรอ่ะ
บีดมันพาไป
ปีนมันท่าไปเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่บิดแบบบิดเหมือนบิด
เอาบิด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 เออ
บิดตอนแรกตอนแรกบอกว่าจะไม่ตอนแรกบอกจะไม่เต้นพอเพลง
เออ
ลายนะ
มาจริงๆเต้นเขาเรียกว่าบิด
เออคือ บิดบิดอ่ะเรื่องบิดแล้วก็
น้องนี่แสบจริง
แล้วก็บิดเจ๋
เลย เออ
เออ
พี่หลิงก็เลยบอกว่าไม่ได
no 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 no
้ no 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 ก็กลายเป็นที่มา
กระโปรงมันสั้นมากใช่สั้นมากจริง
เออ หลิงเป็นคนออกพรบเอง
ๆพรบคืออะไรอ่ะ
พระราชบัญญัติ <laughs> ไปกันใหญ่แล้วเป็นภาษากฎหมายคือพระราชบัญญัติ
อันนี้แฟนแฟนคลับคิดให้
คือกฎหมาย
เป็นภาษากฎหมาย
อ๋อ ใช่เราเป็นคนร่างขึ้นมาเองค่ะ
<laughs> มันตั้งขึ้นมาเอง โอเค
อะไรนะคะ อะไรนะ
ต้องโดนใช้อีกนานไหมพรบนี้
ก็ก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสภาพคล่องของร่างกาย
<laughs>
<laughs> เขาเรียกว่าเสื้อผ้าน่ะอะไรอย่างนี้ใช่ถ้าเขาใส่กางเกงก็พี่ก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะแต่ว่านั่นสั้น่มากเออ
ใช ไม่ออกเราเป็นคนไม่บังคับอะไร
อ่า
ขอเจ๊ใส่เซ็กซี่สักครั้งหนึ่งได้ไหม
อ่า
เจ๊ใส่เถอะใส่เลยชอบ
เออน้องออมชอบ
สู้ป่ะสู้มือป่ะ
น้องออมชอบเห็นหลิงใส่อะไรสั้นๆอ่า
หลิง
สู้สู้สู้
พี่หลิงก็ต้องคอยห้าม
พี่หรอ
เออ
ก็ขอไม่ไม่ได้ห้ามสักหน่อย
เขาไม่ได้ห้ามเขาเป็นห่วงเร
ไม่ได้ห้าม
เขาเป็นห่วง
า
แค่แค่ดูตามเหมาะสมถ้า
เรา
เหมาะสมก็ย่อมได้อ่า
อ่ะในในเรื่องของการทำงานทุกคนตอนนี้ทุกคนมองว่าเราอ่ะเป็นเสาหลักของช่องสามเลยนะ
อ่า เสาหลักเหรอ
เออเป็นเสาหลักของช่องสามเลยเป็นเป็นลูกรักขึ้นแท่นลูกรักช่องไปแล้วตอนนี้
ไม่ไม่จริงเลย
ไม่เอาว่าช่องก็รักนักแสดงทุกคนนั่นแหละแต่ว่า
ฮะ
เออ
ช่วงนี้ละครเรามันออน
ไม่จริง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยใช่เลยอาจจะเห็นหน้า
ออนไปแล้วน้องออม
เออใช่แล้วก็แบบช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าอะไร
ไม่จริง
เหมือนมีงานที่ต้องทำด้วยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเห็นหน้าเห็นตากันบ่อยมากกว่าแต่ช่องก็รักทุกคนนั่นแหละ
เออใช่ ไม่แต่ทุกคนมองว่าเออไม่ว่ามีงานอะไรของช่องไหนต้องมีหลิงออมเป็นแกนนำเสมอ
จริงเหรอเราเป็นแกนนำเลยเหรอ
จริง จริงก็ณตอนนี้
เพราะเราเป็นในนี่ไงเราเป็นหัวหน้าแก๊งเหรอ
เออ อ่าเมื่อก่อนณเดชน์ยายาเดี๋ยวนี้หลิงออมแล้วนะ
ไม่ ไม่จริงไม่จริงเลยตอนนี้ก็ยังคงเป็นณเดชน์ยาย่า
ไม่จริง ไม่จริง
อ่าเห
ใช่
หมากพี่
รอ
ค่ะ
หมากพี่คิม
เออ
ใช่เราก็ตามตามไปนั่นแหละค่ะก็
อืม
ไม่ไม่จริงเลยเราเราเราก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของช่องสามที่ที่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
เป็นครอบครัวเดียวกัน
คือ ใช่จริงๆครอบครัวช่องสามเป็นอะไรเป็นเป็นบ้านที่น่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรก็แชร์แชร์กัน
เออฮะ ใช่กัน
ใช่แค่นั้นเอง
ก็ยัง ยังทำงานเหมือนคนในครอบครัวเหมือนเดิม
ใช่ค่ะทุกคนก็คือสนิทกันแล้วก็เรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนรักกันดี
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่อย่างเราอย่างอย่างหลิงออมก็ดูดูพี่ๆเขาเป็นตัวอย่างอยู่แล้ว
อืม
ใช่แล้วเราชอบมีพี่ๆเขาเป็นตัวอย่างมาก
ใช่
พี่ก็เป็นตัวอย่างเออ
ใช่ค่ะ
โอเคนะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ